ครับผมก็ไปอยู่ที่วัดนะฮะไปประมาณ3 คืน 4 วันก็ไปที่อุดร ครับผม
จะได้ไปเคลียร์งานไปหรือยังไง
คือเพราะโอกาสตอนนั้น ช่วงว่างด้วยพอดีว่าง4 วันพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็เลยแบบว่า คุยกับคุณแม่ว่าไปว่างๆก็ไปบ้างเอาแบบเหมือนกับทางโลกก็เยอะแล้วอันนี้ไปเอาทางธรรมบ้างเนี่ยไปบางทีก็ไปฟังธรรมะไปฟังธรรมเพราะโชคดีวันนั้นตรงกับวันพระด้วยอะไรเงี้ยครับผมใช่
เกี่ยวกับเรื่องปีชงหรือเปล่าครับ
ไม่นะครับผมถ้าชงก็คงชงเพราะตัวเองแหละครับผมแต่ว่าที่ไปก็แบบไปเอา อะไรดีๆกลับเข้ามาเอาความสุขเอาความสงบเข้ามาอะไรเงี้ย
ถือโอกาสไปทำบุญเสริมดวงอะไรอย่างนี้
จริงๆมันก็เป็นการถ้าตามความเชื่อคือเป็นการเสริมบารมีไปด้วยในตัวนะเหมือนกับก็มีสติพอมีสติแล้วเนี่ยทำอะไรก็จะไม่ค่อยพลาดไม่ค่อยพลั้งไปอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็น
ว่าเราถึงต้องไปทำ
ไม่มีนะครับผมไม่มีนะก็ไปทำก็มีโอกาสก็ดีครับมันก็รู้สึกสบายดีนะวันสุดท้ายอ่ะเริ่มนั่งสมาธิหลังไม่ค่อมแล้วตอนนั่งแรกๆแล้วก็จะแบบปวดค่อยๆปวดเลยแต่วันสุดท้ายก็แบบถ้ามีโอกาสก็คงอยากจะไปอีกอะไรเงี้ย
ได้อะไรกลับมาเยอะไหมครับณเดชน์หลังจากที่ได้ไป
ฮะ จริงๆระหว่างนั่งนะจริงๆบอกว่าเวลาหลับตาไปเนี่ยอุ้ยหลายๆอย่างมันเข้ามาในความคิดหมดเลยนะเหมือนกับ แต่พอเราไปนั่งทบทวนมันก็เหมือนกับมากลับมาทบทวนตัวเองอะไรที่เราบกพร่องอะไรที่เราต้องปรับปรุงอะไรเงี้ยมันก็ จะมีช่วงเวลาให้เราได้คิดได้ปรับปรุงจิตใจเราด้วยปรับปรุงตัวปรับปรุงพฤติกรรมอะไรด้วยก็กลับมาก็มีแต่สิ่งดีๆเข้ามา
ได้ทำบุญมีเขียนชื่อยาย่าลงไปได้ไหมคะตอนทำบุญ
อ๋อไม่ครับอันนี้ไปแบบเจริญสติเฉยๆไม่ได้แบบไปทำบุญอะไรเงี้ย
จะมีโอกาสชวนน้องญาญ่าไปร่วมปฏิบัติกันไหมคะเพราะว่า
ก็ถ้ามีเวลาตรงกันก็คงจะชวนไปแหละครับผมเพราะว่าน้องก็เคยไปวัดนี้มาแล้ว
ที่ผ่านมาไปทำบุญด้วยกันบ่อยไหมคะกับคุณญาญ่า
ทำบุญด้วยกันบ่อยนะครับหลายๆคนคงเห็นตามแบบว่าตามภาพตามรูปภาพอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีค่อนข้างเยอะต้นปีก็เพิ่งไปมาเอง
ปีนี้เราทำบุญหนักขึ้นไหมคะเพราะเป็นปีชงด้วย
ทำเรื่อยๆนะครับแต่ไม่ได้แบบทำมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยก็ตอนนี้กำลังสร้าง อาคารเรียนนะฮะอาคารเรียนให้กับน้องที่อยู่อุดร ครับผมแต่เดี๋ยวคงได้ทราบข่าวกันเดี๋ยวจะไปเปิดครับไปแบบไปเปิดพิธีเนาะไปเป็นพิธีอะไรเงี้ยก็เป็นแบบคนรู้จักกันอะไร
ใกล้เสร็จยังคะ
ใกล้แล้วครับใกล้แล้วครับประมาณสักเดือน ไม่เมษาก็พฤษภา
เป็นเงินของเราทั้งหมดเลยไหมคะ
จริงๆเป็นเงินน่าจะเป็นเงินรวมแบบแฟนคลับด้วยอะไรเงี้ยที่แบบว่าบางคนมีจิตศรัทธาก็ร่วมบริจาคมา ใช่
ของขวัญบ้างของขวัญญาญ่า plan จะซื้ออะไรให้น้องญาญ่า
หรือว่าให้ไปแล้วคะ
อ๋อไม่ได้มีอะไรครับผมก็ให้กำลังใจกันนะครับผมดูแลกันไปครับผมใช่
ปกติคือแบบมีซื้อของขวัญให้น้องเขาบ้างไหมคะ
ก็จะมีบ้างนะครับผมก็บางทีก็มีของเล็กน้อยบางทีติดไม้ติดมือมาจากต่างประเทศบ้างอะไรเงี้ยผมแบบบางทีไปเที่ยวไหนมาไหนก็มีอะไรเงี้ย
แต่สำหรับของขวัญวันเกิด
จะเน้นของกินมากกว่าถ้าเป็นผม
แล้วของขวัญวันเกิดมีไหม
ของขวัญวันเกิดล่ะครับผมก็ซื้อเสื้อให้น้องนะครับผมซื้อเสื้อให้น้องตัวหนึ่งเลยเสื้อยืดไม่ใช่เสื้อคู่ครับ เสื้อเหมือนเสื้อเชิ้ตเสื้อยืดอะไรเงี้ย
เป็นของที่น้องชอบหรือว่าไง
ชอบไม่ชอบไม่รู้ซื้อไปแล้ว <laughs>
ทำไมถึงเลือกซื้อเสื้อให้น้อง
ไม่รู้เหมือนกันนะครับของผู้หญิงนี่ก็ซื้อให้ยากนะครับผมแล้ว ก็ซื้อเสื้ออะไรเงี้ยให้ครับผมใช่ง่าย
อันนี้ปรึกษาใครไหมคะหรือว่าแบบเราก็อยาก
ไม่ครับไม่ครับไม่ครับ ก็ส่วนมากเวลาคนให้วันเกิดก็เป็นเสื้อเนาะส่วนมากก็จะได้ใส่ได้ใช้ประโยชน์ได้อะไรเงี้ย
พิเศษยังไงไหมคะ
ไม่พิเศษปกติราคาก็ไม่ได้แพงไม่ได้อะไรเลยฮะ ไม่มีเสื้อปกติเสื้อ
เลือกเสื้อผู้หญิงยากไหมคะ
ก็ยากอยู่เหมือนกันครับผมแต่ก็ไปแบบง่ายๆอ่ะเสื้อแบบง่ายๆเสื้อยืดอะไรเงี้ยเสื้อ
มี
สำหรับตอนนี้นะคะทุกท่านนะคะที่กำลังช้อปปิ้งกันอยู่ด้านใน
คำอวยพรอะไรพิเศษไหมคะเห็นยาย่าบอกนะเดี๋ยวมี
ก็
flagship store สแตนดาร์ดแห่งแรกในประเทศไทยนะคะขอบอกว่าแขกผู้มีเกียรติที่อยู่ด้านนี้เนี่ยสามารถช็อป
อวยพรเป็นมีความสุขมากๆอะไรเงี้ยตามทั่วไปเหมือนกับอวยพร birthday อะไรเงี้ย
แต่คนพิเศษนี่ไม่มีอวยพรแบบพิเศษเลย
ได้ถึง 2 ทุ่มเลยนะคะเพราะว่าเป็นแขก VIP Celebrities นะคะที่เราเชิญมาร่วมงานในวันนี้
ฮะ ขำๆครับ
แต่นอกเหนือจากนั้นแล้วนะคะวันนี้เนี่ยนะคะยังมีแฟนคลับตัวจริงของสแตนดาร์ดหลายๆคนที่มารอนะคะอย่างที่บอกไปแล้วนะคะ
อันนี้ค่ะเหมือน ญาญ่าไปออกอันนั้นเนาะแล้วก็แบบว่า มีเซีย
ใครที่ต่อคิว
อ๋อสามแซ่บเหรอ
100 ท่านแรกเนี่ยได้รับ voucher 2,000 บาทนะคะและที่สำคัญนะคะ
พี่อ๋อก็เขาก็แบบพูดให้สมกับชื่อรายการสามแซ่บอะไรเงี้ยก็เรื่องแบบแซ่บๆเข้ามาพูดกันอะไรเงี้ย
หลายๆท่านที่ต่อคิวเนี่ยนะคะสามารถเข้ามาช็อปได้ตั้งแต่เวลา 2 ทุ่มเป็นต้นไปเราจะทยอยให้แบ่งคิวกันเข้ามาจนถึง 4 ทุ่ม แต่สำหรับแขกผู้มีเกียรตินะคะ หรือแฟนคลับนะคะที่หลายๆคนอยากจะช็อปที่ไม่มาต่อคิวนะคะสามารถช็อปได้ตั้งแต่
ไม่ใช่พี่มีเสียเขาไอ้อะไรพิธีกรพี่ชมพู่พี่แม่พี่ม้าเขาชง
4 ทุ่มเป็นต้นไปจนถึงเที่ยงคืนนะคะ
เขาชง
เพราะวันนี้เนี่ย
ฮะ
EmQuartier ปิดนะคะตอนเที่ยงคืนนั่นเองเราจะเปิดบริการกันจนถึงเที่ยงคืนเลยนะคะเอาเป็นว่าตอนนี้หลายๆคนที่มาต่อคิวรอกัน
ก็ขำๆดีนะครับผมน่ารักดีน่ารักดี ก็ได้ดูอยู่ครับได้ดูอยู่
พอคนแซวกัน
อยู่นะคะ
น่ารัก
เยอะๆแบบนี้โดนชงเยอะๆแบบนี้เขินไหมคะ
ก็ อดใจรออีกแป๊บหนึ่งนะคะเพราะว่าด้านในนี้เนี่ยจะได้มีเวลาช็อปจนถึง2ทุ่มหลังจากนั้นก็จะเป็นคิวของทุกคนที่ต่อ
ก็ไม่นะครับ นานๆทีครับผม
ณเดชน์คะเหมือน
คิวกันมาตั้งแต่เช้าวันนี้เลยนะคะค่อยๆทยอยกันเข้าไปแต่ละคนก็จะหาเวลาการเข้าไปในร้านนะคะเพื่อความสะดวกในการซื้อ
ญาญ่าเนาะเล่นละครคลื่นชีวิตแล้วทีนี้ต้องมีฉากแบบว่า love scene กับหมาก เลยมีข่าวว่าหมากได้ไปขอพี่ณเดชน์บอกว่าเออขอเล่น love scene กับ
โอ้ยไม่มีหรอกไม่ต้องมาขอหรอกมันก็การทำงานนะครับผม
ค่ะอย่าลืมนะคะวันนี้ถ้าเกิดใครที่มาเดินเล่นช้อปปิ้งอยู่ที่ EmQuartier แห่งนี้นะคะสามารถ enjoy กันจะได้ถึงเที่ยงคืนเลยนะคะ
ดีครับดีครับครั้งนี้น้องได้กลับมาเจอพี่หมากหลังจากตะวันเดือด ครับผมก็เป็นละครอีกเรื่องหนึ่งที่ผมมั่นใจว่าน่าจะเป็นละครที่เข้มข้นมากๆนะเป็นละคร
ตอนนี้สามารถเดินเล่นทั่วห้างได้เลย แล้ว 4 ทุ่มนะคะ กลับมาช็อปกันใหม่ที่ Standard ค่ะ
น่าจะดราม่าเลยแหละเพราะน้องญาญ่าก็แบบ
วันนี้เปิดถึงเที่ยงคืนค่ะขอบคุณมากค่ะ
หลังจากที่ fitting ก็สวยพี่หมากก็แบบหล่อมากเลยอะไรเงี้ย
scene ค่อนข้างหนักเรา
กังวลไหมคะ
เต็มที่เต็มที่ เอาให้แฟนๆละครได้ชมกันครับผม
อนุญาตไหมคะ
อ๋อไม่ต้องอนุญาตหรอกครับไม่ต้องมาขอไม่มี
ไม่ห้ามไม่อะไรเนาะเต็มที่
ไม่เกี่ยว
พี่หมากมีมาคุยเล่นๆไหมคะว่าเอ้ยขอจุ๊บหน่อยอะไรเงี้ย
ไม่มีครับไม่มี
หรือว่าเราต้องให้แบบให้น้องได้เต็มที่แค่ไหนยังไงไหมคะ
อ๋อไม่ครับไม่ครับครับ
มีอะไรฝากฝังกับหมากไหมคะ
ตามบุญตามกรรมนะครับผมไม่เป็นไรครับ
เอาห่วงไหม
ฮะ
ห่วงไหม
ครับไม่ห่วงไม่ห่วงคือเป็นห่วงเรื่องสุขภาพมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยจะเป็นอย่างนั้นมากกว่าครับ
แล้วณเดชน์ล่ะคะจะมีละครคู่ญาญ่าเร็วๆนี้หรือเปล่า
เอ่อ มีครับแต่ว่าเมื่อไหร่ตอนไหนหรือว่าเรื่องอะไรจะเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวรอทางผู้ใหญ่สรุปกันอีกทีนึงนะครับผมแต่มีแน่ๆคู่กับญาญ่ามีแน่
ใช่ขอบสลับร่างไหมเอ่ย
อันนี้เดี๋ยวรอทางผู้ใหญ่ confirm แล้วพี่เอก็เหมือนลงไปแต่ว่าจริงๆแล้วพี่เอก็นะเขาไปคุยกับทางผู้ใหญ่มาอะไรผมก็ยังไม่ค่อยทราบข่าวดีเท่าไหร่เดี๋ยวให้ทางผู้ใหญ่เขาเป็นฝ่ายพูดดีกว่า
จะได้ทราบอย่างแน่นอนเมื่อไหร่เอ่ยณเดชน์
อันนี้ไม่ทราบเหมือนกันนะเดี๋ยวรอดูเลย
อีกเรื่องนึง
ณเดชน์อยากฝากฝังอะไรกับหมากไหมคะเรื่องที่น้องเล่นละครคู่กันอะไรอย่างเงี้ย
ก็เต็มที่ครับเป็นกำลังใจให้สำหรับละครเรื่องนี้คลื่นชีวิตนะครับผมนะก็ขอให้แบบว่าทำงานกันให้เต็มที่ละกันสนุกสนุกครับผมเล่นละครยังไงสนุกอยู่แล้วครับผม